ฟังกันชัดๆ มินิฮาร์ทดวงนี้ พี่สายฟ้า น้องพายุจะยกให้ใครคะ กลับมาเรียกรอยยิ้มให้แฟนคลับกันอีกแล้วนะคะสำหรับน้องสายฟ้าและก็น้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ซุปตาร์ ชมพู่ อารยา และก็น็อตวิศรุตค่ะ ซึ่งแม้ตอนนี้นะคะจะเริ่มโตเป็นหนุ่มวัยสามขวบแล้ว แต่ก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันเลย ซึ่งก็มีแฟนคลับหลงรักเพิ่มขึ้นตลอดเลยค่ะ และเวลาตามคุณแม่ชมพู่ไปทำงาน ตามกองถ่ายข้างนอกนะคะ ก็จะมีพี่ๆแฟนๆมาคุยมาหยอกด้วยเป็นประจำเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ น้องสายฟ้าและก็น้องพายุก็เข้ากองสามแซบตามคุณแม่ชมพู่ไปทำงานด้วยค่ะ โดยงานนี้นะคะ น้องแฝดทั้งคู่ก็ได้ร่วมทำการแสดงเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังได้เจอกับพี่สาวคนสวยอย่างพี่ปีใหม่อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นลูกสาวของแม่แอฟทักษอรนั่นเองค่ะ โดยคุณป้ากาละแมพัชรศรีเนี่ยนะคะ ก็ได้โพสต์คลิปหลานๆมาแจกความสดใสให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับ พร้อมชูมินิฮาร์ทแจกหัวใจกันรัวๆเลยค่ะ ส่วนจะแจกให้ใครนั้นลองไปฟังคำตอบของน้องฝาแฝดกันเลยค่ะ